เอาเฮ็ดแบบไหนตอนนี้
เอาแบบใด สิบเอ็ดหรือเปล่าหนู
เออ
ระดับสิบเอ็ดหรือเปล่า
อ๋อความยาวเหรอคะ
ไม่ตอนนั้นเราทำสิบสิบเอ็ดไหมหรือไง
สิบเอ็ดสิบความยาวใช่ไหม
ของของแม่สิบเอ็ดแต่ของพี่เขา
ของพี่ต้าเอายาวได้เพราะพี่ต้าไม่ใส่แว่น
ใช่ ใช่แล้วก็พี่อะมีแบบตาของชั้น
ขยับเข้าไปเลย
อืม
ตาต้าแสงสว่างกำลังจะทาออกขนตางามนะคะ
เขาเอายาวหน่อยก็ได้ ใช่ค่ะ
อู้
เอาแบบไหนดี
เดินเข้าไป
ถ้าอันนี้ก็จะหนาๆหน่อยอันนี้
เอา
อืม
ก็จะเป็นแบบ
หนาแหละ
เอาหนา
งั้นเอาตัวนี้เนาะ
เออ
ใช่ใช่แต่ก่อนพี่ว่าจะทำเป็น
เอาพิเศษเลยลูก
จ้ะงั้นเอาเป็นเบอร์สิบสองสิบสาม
ไม่จะยาวเกินไปไหม
อืมสิบสองไม่ยาวไปค่ะสิบสองก็จะเป็นมาตรฐาน
เอาสิบสองเนาะ
จ้ะก็ได้
ถ้าสิบสามมันจะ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 ยาวเกิน
แบบหนานะลูก อืม
มันจะเหมือนหลอกไงเอ
<laughs>
อ
เออเขาจะสวยกันแล้วอุ้ยบิวร้านใหม่สวยด้วยลูก
เอาเตียงไหนคะ
เตียงนี้ค่ะเดี๋ยวพี่วางกระเป๋าด้านนี้ก็ได้
คนงามสามวัย
ถอดรองเท้าไหม
อุ้ย
ถอดได้ถอดรองเท้า
คิดถึงเนาะ แม่ไม่ได้ต่อเลยตอนนี้เพราะว่า ตากำลังดูกำลังไอ้นั่นน่ะกินยามันมันมันกินยาล้างตาย
อ๋อ
พอแม่พอแม่ไปเคืองตาไง
ค่ะ
ไหนเอาเล็บมาดูสีเหนียง สีอะไรเนี่ย
สีเอาขาวๆค่ะ
อืมสีมุกไหม
ใช่ค่ะ
เออ อ่าสู้สู้ สู้ค่ะสู้ สู้ค่ะพี่ต้าสู้สู้ สู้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  เอ่อสปาเล็บเหรอคะคุณ จะสปาเล็บใช่ไหมคะ หลากหลาย เดี๋ยวเราจะมาสวยกัน วันว่างเราก็มาทำสวยกัน สวยทุกที่ดีครับท่าน สีใหม่มันเยอะแยะเลย แต่ชอบสีพวกนี้มันสะท้อนดิ สะอาดสะอ้านถูกหลักอนามัยคุณผู้ชายตามเรามาว่าไงบาส ไปไปต่อเราเอาเอากระเป๋าให้แม่ด้วย เราจะเล่ร่อน เทคนิค เสื้อช่าง มีรองมีกางเกงเด็กผู้ชายด้วยนะ กับมายางกันมาลงตรงเต็ง ซื้อของห่างไกลๆบ้านนี่แหละ บ่ไปไกลดอก เกิบกะงามเนาะ เรา เอ้ย
ทำได้ค่ะ
ไม่ได้มาเหมือนขาดอะไรสักอย่างไอ้สองนิ้วมีไหม
เหรอ
มีแต่ห้านิ้วสองนิ้วอ่ะ
มีมีนิ้วเดียว
เออที่คีบน่ะนะ
อ่า
อยู่ตรงไหนสีขาวไหม
อืมด้านในอะจ้ะ
ไม่ได้เสียเงินไม่ได้นะต้องเข้าร้านนี้ตลอด
เท้า
มาแล้วมาแล้ว
นิ้วเดียว
เอานิ้วเดียว
เนี่ยจ้ะ
อืม สีดำสีขาวใช่ไหม เออเออ ใช่แล้วเดี๋ยวให้เขามาเอาเขากำลังทำขนตากันอยู่ ใช้นิ้วเดียว เดี๋ยวมาให้เขาต่อขนตาก่อน เดี๋ยวมาด้วยกันแหละเดี๋ยวต่อขนตาอยู่ หลากหลายไหมฮะ จะเอาตั้งแต่สั้นแค่ศอก ถึงคืบถึงวาเลยใช่ไหม อ่า สุดท้ายเราก็ได้มาเที่ยว ชมของสวยงามไปด้วยกันนะคะ ออนแอนอรชอนนะอิโน ป้าคือหุ่นดีแต่นาง เสือผู้เฒ่าก็มีเสือวัยรุ่นก็มี เรามาหายาระบาย ยาช่วย ยาช่วยระบาย เยอะมาก หลากหลาย หลากหลายค่ะหลากหลายมาก ห้างใกล้บ้านนะคะ ฮะ กดต่อเลย ใช่ให้นะ กดต่อแล้วไง
เอ่อนางงามกำลังลงบันได นางงามลงบันไดนะคะ จะออกรถสักคันรถเด็ก จ้า
หิวอ่ะ มะนาวน้ำผึ้ง สวยงามงามนะคะ เจอน้องตายแล้ว
แล้วค่ะ
และแล้วเราก็แปลงร่างเป็นสีนี้เนาะ แต่แต่แต่เข้า YouTube ไหม
ไม่ไม่ไม่
ก็เห็นหน้าหน่อยหนึ่ง
ไม่เอา
นี่เห็นแล้วนี่นิดเดียว เห็นมืออ่ะ เอาดีดมาดีดมาแต่ดีดผมมา เออเห็นไหมฝีมือน้องตายจัดไป เพิ่มสีสันผม
ใช่ใช่ ไม่แต่ถ้าพี่เอาสั้นเกินอ่ะมันจะไม่ได้รู้ป่ะมันไม่สวย
อัลโหล ผมก็เริ่มงอกแล้วค่ะเพราะว่าดู เห็นไหม เห็นไหม
ให้เราไปถ่ายรูปให้แม่
มาแม่ถือเองดีกว่า ไป
เอาไว้แม่ก่อน
นั่นตัวเอง
เอาสักกล่องนะ
เดี๋ยวค่อยมา
ได้นะคะ
ได้จ้าขอบคุณมากเลยนะคะขออนุญาตนะคะ
สามสิบ ห้าสิบห้าบาท
บาทนะคะขอบคุณค่ะ
เดินไปก่อนได้ไหม
เดินออกจากคนอยู่
ว้าว
ให้อาหารไปลูก
เนี่ย ทอดมันไหม พี่ต้าแม่เล็ก มาซื้อลูกชิ้น
อันนี้ไม่ต้องทอดอีกใช่ไหม เอาสองอย่าง เอาสองอย่าง